สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ สวัสดี พี่ๆน้องๆ แม่ๆ FC ที่ชมช่องสามสาวนะคะ วันนี้พี่จอยก็ มี กล้วยน้ำว้าหวานๆมาให้สามสาวนะคะ ได้กิน ก็เป็นคะแนนจากท่าน FC นะคะ ที่ส่งมาให้เนาะ ก็ควานจอยก็สะสมซื้อกล้วยน้ำว้าให้สามสาวได้กิน หวานๆค่ะ เดี๋ยวต้องทำการทำความสะอาดก่อนนะคะ เผื่อมี พวกแก๊สที่เขา ทำให้กล้วยสุกเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเผื่อมีสารตกค้าง แล้วก็ทำความสะอาดกล้วยน้ำว้าก่อน แล้วก็จะให้สามสาวได้กิน นะคะ โอ้ อันนี้ควานจอยขอทดสอบก่อนนะ ทดสอบสัก ลูกงอมๆมันก็เป็นตะกินด้วยล่ะกู เนี่ย โอ้ ขนาดควานจอยนะคะ ยังหวานขนาดนี้สามสาวจะขนาดไหน เดี๋ยวจะ ทำเป็นหวีๆก่อนค่ะกลัว ติดคอ ถ้ามันเครือใหญ่เกินไปอาจจะ กินลำบาก อันนี้ก็กินนะคะเนาะ เป็น เครือ แม่ดาวนี่กินหมดเลยกินไม่เหลือ
ก็ต้องขอขอบคุณคะแนนจาก FC มากๆนะคะ ที่ สมทบทุนให้กับสามสาวได้มีกล้วยหวานๆได้กินนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ มีแต่ความร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย ไหลมาเทมานะคะ ความสุข ความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ได้เมตตาต่อช้างสามแม่ลูกนี้นะคะ
สี่
สี่แม่ลูกนะคะ กับอีกหนึ่งเชือกนะคะ
ในท้อง
ที่กำลังจะ เกิดมานะคะ ตอนนี้แม่ดาวก็ตั้งท้องมาถึง จะครบ1 ปีแล้วนะคะ ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักและเมตตาช้างสี่แม่ลูกนี้นะคะ เราก็ต้องคอยติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ละอองดาวนะคะ ว่าจะคลอดเจ้าพลังน้อยหรือพายน้อยนะคะ
เจ้าน้ำค้าง น้องไปอยู่ใกล้ก็ดีใจนะคำราม ใครจะกินเก่งตัวไหนเชือกไหนจะกินเก่งกว่ากันนะคะ เดี๋ยว ก็ต้องมาลุ้นดูนะคะ หมดยัง
เห็นชัดเลยนะคะ ตอนนี้ สามสาวยืนกินกล้วยดูแม่ดาวนะคะ
โอ้ โอ้ ปาร์ตี้
ปาร์ตี้กล้วยนะคะ กับช้างสามแม่ลูกนี้นะคะ ดูตัวในท้องนะคะ ดูนะคะ ได้กินกล้วยแล้วแบบ ดิ้นนะคะ
โอ้
ดูนะคะ คือ ดูสังเกตได้เลยนะคะ FC คือมีความสุขยันตัวน้อยเลยนะคะ คือ แม่ดาวกินเข้าไปนะคะ แล้วทำให้ท้อง แม่ดาวนี่ดิ้นนะคะ แล้วก็สัมผัสได้เลยนะคะว่า ถึงความอร่อยของกล้วยนะคะ เขาจะรักกันดีมากเลยนะคะ เขาจะไม่แย่งกันนะคะ เขาจะกินไปเรื่อยๆของเขานะคะ สามแม่ลูกนะคะ
โอ้แม่ดาว
แม่ดาวมือใหญ่ก็ได้เยอะกว่าเพื่อน
<laughs> ดูเจ้าน้ำทิพย์น้ำค้างอยู่เฮ้ยค่อยๆกินว่ะ
แซ่บมาก สามสาวบอกว่าแซ่บมาก
แม่ดาวขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ
เราก็จะนั่งดูพวกเขากินอย่างมีความสุขนะคะ น้ำทิพย์รู้สึกว่าจะมีความสุขมากนะคะ ได้อยู่ใกล้แม่กับใกล้พี่สาวนะคะ ก็คือเราไม่สามารถพาเขาออกไปไหนพร้อมๆกันได้ทั้ง3เชือก ถ้าเราไม่มีควานนะคะ ถ้าเราพาเขาไปแต่ละครั้งเราก็ต้องมีคะแนนในการให้ควานมาขี่พวกเขาทั้ง3เชือกนะคะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่ลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าไปตัวใดตัวหนึ่งอยู่นี่ก็เขาก็จะเรียกหากันนะคะ เราก็เลยได้อยู่แต่พื้นที่ตรงนี้นะคะก็ขอบคุณกับสำหรับกล้วยหวานๆจาก FC ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะหมดแล้ว
เม็ดแล้วลาวเม็ดแล้ว กล้วยว่านๆเม็ดแล้ว ร้อยไม้ ร้อยไม้หนองร้อยไม้ ร้อยไม้ดาวร้อยไม้ ร้อย
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปเราจนจบนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและช่องการเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบอล bye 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 บอล bye bye ละ bye bye ค่ะ